ไม่เป็นไงบ้างพี่
เคลียร์มากๆครับสงสัยจะโดนตกครับผม <laughs> ไม่ใช่ทำไมตกนะกูเนี่ยโดนตก <laughs> แล้วก็สีนี้ด้วยครับเหมาะกับพี่มาก
Blackhead มีอะไรอีกไหมจะยืนแบบพิเศษก็ล่ะหลายคนไง
ถ้ายืนพิเศษมันจะเห็นทีมงาน ใช่เห็นทีมงาน
แต่ยังไงกล้องกล้องตรงนี้ต้องเห็นอยู่แล้ว
ไม่ไอ้กล้องใหญ่ไม่เป็นไร
อืมค่ะ
แต่มันไม่ควรจะเห็นกล้องที่บอกว่า
แพนกันเอง
อ่าแต่ถ้ากล้องใหญ่มันเห็นพี่ต้องการเห็นภาพรวมทั้งร้านโอเควันนั้นอ่ะได้มีกี่คนมีทีมงานมีลูกค้ามีใครพี่โอเคพี่ไม่ติดเลย แต่ถ้าแบบถ่ายที่ปูอยู่ไปโผล่ทีมงานอย่างเงี้ยมันก็ไปแย่งซีน คราวที่แล้วอ่ะที่พี่ต้องการอย่างเงี้ย พี่ต้องการภาพรวมของวงอย่างคราวที่แล้วอิบาร่าก็อยู่ ถูกป่ะ
อ่าครับ
อ่ามันไม่เป็นแบบหน้าหน้าหน้า
จริงๆถ้าถ้าจัดมันก็ได้อยู่แต่จัดแค่แค่หน่อย
แล้วก็อาจจะต้องฟังเพลงมาหน่อย
จะได้รู้ว่า พี่เอกโซโล่ท่อนไหน
อ่าใช่ใช่
ท่อนไหนพี่จุ๊บเป็นโมเดลขึ้นมา อะไรเงี้ย
คนทำเสียงมีปัญหานะ
ถามพี่ก่อนไงเดี๋ยวเสียงยังไม่โอเค
ใช่
แค่ขอพื้นที่ข้างหลังพี่ปูไม่มีใครอยู่แค่นั้นพอ
เอาหลังพี่ปูไม่มีได้ไงมันเป็นกลองกับกีตาร์หมดเลยไง
หมายถึงว่า
มันก็ต้องเป็น
ไม่ได้แนวหน้ากระดานเหรอ
ไม่ไม่หน้ากระดานคือแบบเป็นลึกเข้าไปกลองกีตาร์เบสซ้ายขวาใช่ป่ะแล้วก็อาจจะคีย์บอร์ดแล้วก็นักร้องนักร้องก็หันหลังให้มือกลองไงมันจะเข้าไง
ยังไงก็ได้ที่ได้หมด
เราเซตอย่างนั้นแล้วกันเซตยังไงตามที่เราอยากได้
นี่ก็ชุดกลองนะครับเราก็จะใช้เป็นชุดไมค์ Franken นะฮะผสมกับไมค์คอนเดนเซอร์ครับเป็น Franken เหมือนกันแต่เปลี่ยนเป็นไมค์คอนเดนเซอร์นะจากว่าเฮส่วนในพวก snare พวกทอมอะไรเราก็จะใช้เป็นชุดไมค์ Franken ที่อยู่ในชุดเลยมีเพิ่มมาก็คือเป็นตัวใหม่ของ Franken นะครับเป็น dynamic microphone นะฮะที่ให้เสียงแบบคอนเดนเซอร์ เอฟ วี เอ็ม ห้า กับ snare tom ส่วนพวก hat ก็คือ pencil หมดเลยเป็น pencil ในชุด เอฟ ดี เอ็ม เจ็ด ที่เอาก็จะเป็น sub kick นะฮะจ่อ kick ด้านนอกแล้วก็พวกไมค์ร้องเดี๋ยวเราเลือกกันก่อนว่าเราจะใช้ไมค์อะไร เจ้าดีพี่
เอาอันนี้ออกอันนี้
ทำไมต้องสลับกันครับ
อันนี้ใบมันเล็กไปมันไม่ค่อยเหมาะกับแนวเพลง
ยินเขาต้อง power เยอะ
วันนี้ตู้เบสเราใช้เป็นอะไรครับ
ใช้เป็น warm ครับ ดับเบิลยู เอ สี่ เจ็ด เอ็กซ์ เวลาเราอัดเบสเนี่ยเราต้องการรับเสียง low เป็นหลักแล้วก็อาจจะรับเสียงพวกย่าน high ย่านอะไรด้วยดังนั้นเราต้องหาไมค์ที่รับ character ซึ่งตัวเนี้ยมันจะรับเสียง low ได้ดีมากๆนะครับแล้วก็รับเสียง high เนี่ยได้ดีมากๆเหมือนกัน
คอนเซ็ปต์ที่คิดไว้ในหัวภาพวันนี้ก็คือว่าอยากได้ไฟตั้งพื้นทั้งหมดแต่ขอดูก่อนว่าถ้าทั้ง band แล้วมันจะเป็นยังไง
ให้ความรู้สึกกับไฟเวทีเนาะ
พวกไอ้ป้าย เออเอาเขาเข้าปิดไฟฝาไฟก็ดี แล้วไอ้ตัวข้างบนนี่ GoPro ข้างบนเหมือนเดิม
GoPro ข้างบนเหมือนเดิมแต่ทีเนี้ยเราจะตั้งตรงกลางเหมือนเดิมขาวเนี่ยมันจะนั่นโลโก้นิดนึง
เออเออเออ
ขวาง
เออมันจะขวางเปล่าวะ
ขวาง
ขวางอยู่ใช่ไหม
ใช่มันขวางอยู่
อืมแต่ก็ได้อยู่
จะคล้ายๆตอนของโลโซ
โอเคตามนั้น
ได้ครับ
ฮัลโหลครับหนึ่งสองหนึ่งสอง หนึ่งสอง test หนึ่งหนึ่ง
ครับมีไลท์เดี๋ยวจะ แค่ ทั้งชุดพร้อมไลท์ครับ
ต่อเลยครับ สวัสดีครับ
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 สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ว่าเราเปลี่ยน
เปลี่ยนเดี๋ยวพี่ลงก่อน
อะไรครับ
ไปคลิปกันตรงนี้เลย
ตรงนี้เลย หนึ่งสามศูนย์
พี่ต่อมาเล่นถูกป่ะเองนะแล้วแต่
ไม่เป็นไงบ้างพี่
โคตรเคลียร์ โคตรเคลียร์มากๆครับสงสัยจะโดนตกครับผม ไม่ใช่ทำไมตกนะกูเนี่ยโดนตก แล้วก็สีนี้ด้วยครับเหมาะกับพี่มากสีเนี้ยหายากเพราะว่าจำแน่นอนอ่ะไม่ค่อยมีคนใช้สายนี้มันมียาวที่สุดเท่าไหร่
เองกับมือเลยนะพี่
สายสายมียาวกว่านี้ค่ะ ใช่
ต้องสีนี้ด้วยนะ
เออ
มีค่ะนี่มียาวกว่านี้ค่ะ
ยี่สิบเมตรก็ได้
ชิบหาย
คือพี่ปูสามารถเดินเดิน
แล้วคอนเสิร์ตเดี๋ยวนี้แม่งลงเวทีอยู่แค่เนี้ย เอาไปยี่สิบเมตรพันแข้งพันขา ดีเลยอ่ะน้ำหนักได้ด้วยอ่ะว่า อันนี้มันก็ครบเคลียร์ตัวปลายเสียง ที่ชอบ